ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ของอังกฤษนั้น เตรียมฟาดแข้งกัน ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ทางด้าน เอฟ เอ ร้องขอรัฐบาลอังกฤษจัดแบบมีคนดูในสนาม ไม่ต้องรอกันนาน สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ ได้ประกาศกำหนดการแข่งขันฟุตบอลรายการพิเศษ ศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ สองพันยี่สิบ ออกมาแล้ว โดยกำหนดให้เตะกันในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ที่สนามเวมบลีย์ประเทศอังกฤษ จากรายงานของ The Sun สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ ได้รายงานถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลรายการพิเศษ ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่า ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ ได้ประกาศกำหนดการแข่งขันฟุตบอลรายการพิเศษ ศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ สองพันยี่สิบ โดยจะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมประเทศอังกฤษ โดยฟุตบอลรายการพิเศษ คอมมูนิตี้ชิลด์ สองพันยี่สิบ นั้น จะเป็นการพบกันของหงส์แดงลิเวอร์พูล ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุด โดยจะพบกับทีมแชมป์ฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพ ที่กำลังจะชิงชัยหาแชมป์กันในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้ ระหว่างทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลพบกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซี โดยจะแข่งขันกันที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมด้วยเช่นกัน โดยสำหรับศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นั้น ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เตรียมที่จะหารือกับรัฐบาล ถึงความเป็นไปได้ที่จะอนุญาตให้แฟนบอลเข้ามาชมเกมในสนามเป็นครั้งแรกของฟุตบอลอังกฤษ นับตั้งแต่มีการประกาศห้ามให้แฟนบอลเข้าสนามในช่วงกลางเดือนมีนาคม หลังจากเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งคาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปภายในสัปดาห์นี้ โดยหากว่าทางรัฐบาลอังกฤษนั้นอนุญาตให้แฟนบอลเข้าสนามได้ โดยกำหนดให้มีการเว้นระยะห่างทางสังคม และมาตรการป้องกันต่างๆตามสาธารณสุขกำหนด ซึ่งคาดว่าแฟนบอลที่จะเข้าสนามได้นั้น จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น คนเท่านั้น หงส์แดงโดดขึ้นสองขั้นมูลค่าสโมสรสูงสุด หายใจรดต้นคอผีแดงแล้ว สโมสรลิเวอร์พูลใช้ความสำเร็จบนสนามแข่งตลอด สอง ปีหลัง ต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับทีม จนโดดขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สี่ ของโลก โดยถ้าหากวัดแค่ฟุตบอลคลับของเมืองผู้ดีนั้น ก็เป็นรองเพียงแค่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้น แบรนด์ไฟแนนซ์ฟุตบอลแอนนวลได้รวบรวมข้อมูลทางการเงินของทีมลูกหนังจากทั่วโลกในรอบปีที่ผ่านมา เพื่อประกาศสำหรับเอดิชั่น สองพันยี่สิบ โดยพบว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นมีความเติบโตทางมูลค่าเพิ่มถึง หกเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านปอนด์ โดยไต่อันดับขึ้นมาจากอันดับที่ หก ขึ้นมาเป็นอันดับที่ สี่ ของโลก โดยตามหลังปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรมูลค่ารวมสูงสุดของอังกฤษ และอันดับสามเมื่อวัดจากทั้งโลก โดยมีมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์ นับว่ามูลค่าร่วงจากปีก่อนถึง สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านปอนด์เลยทีเดียว อย่างไรก็ดีทั้งสองค่ายลูกหนังจากอังกฤษนั้น ยังคงตามหลังยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าสเปน เช่นเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาอยู่ โดยราชันชุดขาวรักษาอันดับหนึ่งเอาไว้ได้ ที่มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ล้านปอนด์ โดยร่วงจากปีที่แล้วไปถึง สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาแซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมาเป็นอันดับที่สอง มูลค่ารวมที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์ เติบโตขึ้นจากปีก่อน หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยสำหรับท็อป สิบ ของโลกมีสโมสรจากอังกฤษเข้ามาเพิ่มอีก สี่ ทีม ได้แก่อันดับ ห้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ อันดับ แปด เชลซี อันดับ เก้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และอันดับ สิบ อาร์เซนอล หงส์ว่าไง บาเยิร์นมิวนิกยอมลดค่าตัวติอาโก้แล้ว สื่อจากประเทศเยอรมนีตีข่าว สโมสรเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยอมลดค่าตัวของติอาโก้อัลกันตาล่า ส่งผลให้ลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสสูงที่จะได้นักเตะรายนี้มาเสริมทัพในฤดูกาลหน้า หลังจากที่ลดราคาลงมาจนใกล้เคียงกับข้อเสนอที่เคยยื่นให้แล้ว บาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจลูกหนังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีได้ตั้งค่าตัวของติอาโกอัลกันตาล่ากองกลางชาวสเปนคนเก่งของทีม ลดลงมาจนเหลือแค่ สามสิบ ล้านยูโรแล้ว ตามรายงานจากบิลสื่อชื่อดังของประเทศเยอรมนี ติอาโก้นั้นตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา หลังจากที่เจ้าตัวเตรียมอำลาถิ่นอาริอันอารีนาเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆ และสนใจเป็นอย่างมากที่จะย้ายมาซบหงส์แดงลิเวอร์พูลอีกด้วย ขณะที่เจอเก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมนีเอง ก็ชื่นชอบฝีเท้าของแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้เช่นกัน โดยก่อนหน้านี้ทางด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั้น เคยตั้งค่าตัวของติอาโก้เอาไว้สูงถึง สี่สิบ ล้านยูโร แต่ล่าสุดทางเสือใต้นั้นยอมลดราคาลงมาแล้ว จนเหลือเพียงแค่ สามสิบ ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งใกล้เคียงกับที่ลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนอไปก่อนหน้านี้ที่ราวๆ ยี่สิบห้า ล้านยูโร ซึ่งจากการลดราคาลงมาในครั้งนี้ น่าจะทำให้การเจรจาระหว่างทั้งสองทีมนั้นจะได้ข้อสรุปในอีกไม่นานนี้ โดยในเวลานี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้เสริมนักเตะเข้ามา ขณะที่เจอร์เก้นคล็อปเองก็ยืนยันว่า ตนเองนั้นจะขอซื้อเฉพาะนักเตะที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น ไม่ใช่ไปเร่ซื้อแข้งดังมาร่วมทีม เพียงเพื่อทำให้ตัวเลือกนักเตะนั้นเยอะจนกลายเป็นว่าทีมมีขนาดที่ใหญ่เกินไป เตรียมลาหงส์อีกเพียบ เปิดรายชื่อ เจ็ด นักเตะลิเวอร์พูลที่เตรียมย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมปล่อยนักเตะออกไปจากทีมอีกกว่าครึ่งโหล หวังยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ในการสู้ศึกฤดูกาลหน้า ลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลล่าสุด เตรียมปรับโฉมทีมครั้งใหญ่ ด้วยการปล่อยนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมอีกถึง เจ็ด คนในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อระดมเงินทุน และเปิดทางให้ผู้เล่นคนใหม่เข้ามาสู่ทีม ก่อนหน้านี้หงส์แดงเพิ่งจะปล่อยตัวอดัมลาลาน่ากองกลางตัวเก่าไปให้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแบบไม่มีค่าตัว รวมถึงขายเดยันลอฟเลนไปให้เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ด้วยค่าตัวราวๆ สิบเอ็ด ล้านปอนด์ โดยล่าสุดนั้นยังมีกระแสข่าวออกมาอีกว่า ยังมีนักเตะในทีมลิเวอร์พูลอีกถึง เจ็ด คน ไล่มาตั้งแต่นายทวารยันกองหน้า ที่กำลังจะกล่าวอำลาทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริง และโอกาสในการได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่พวกเขานั้นไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อป โดยรายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะอำลาทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้มีดังนี้ หนึ่ง ลอริส คาริอุส ผู้รักษาประตู สอง ยัสเซอร์ ลาลูซี่ แบ็กซ้าย สาม เบนวูดเบิร์น กองกลาง สี่ มาโก้กรูยิต กองกลาง ห้า แฮร์รี่วิลสัน กองกลางตัวรุก หก เซอร์ดานชากิลี่ กองกลางตัวรุก และ เจ็ด ดีวอกโอริกี้ กองหน้า ซึ่งว่ากันว่า สาม นักเตะที่มีทีมให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ และน่าจะได้ย้ายทีมค่อนข้างแน่นอน ได้แก่เซอร์ดันชากิลี่ แฮร์รี่วิลสัน และมาโก้กรูยิต ส่วนที่เหลืออีกสี่คนนั้น ยังต้องรอลุ้นว่าจะมีทีมไหนรับช่วงต่อไปหรือไม่ เมื่อเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง อดีตดาวเตะทอฟฟี่เตือนหงส์ระวังต้องเสียซาร่าและมาเน่พร้อมกัน แอนดี้เกรย์ได้ออกมาเตือนซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาร่าดูโอจอมถล่มประตูของลิเวอร์พูลว่าอาจจะตกเป็นเป้าหมายของบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริด ทำให้เจอร์เก้นคล็อปจะต้องทำงานอย่างหนักในการรักษาดาวเด่นของทีมเอาไว้ให้ได้ โมฮัมเหม็ดซาร่าทำได้เกิน ยี่สิบ ประตูในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมา และฤดูกาลนี้ก็ขาดไปเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้น ทำให้อดสถิติ สาม ปีติดต่อกัน โดยแนวรุกชาวอียิปต์เคยถูกตราหน้าว่าเป็นนักเตะที่ไม่เป็นที่ต้องการของเชลซี และเก่งแค่ปีเดียว โดยเจ้าตัวได้จัดการคว้ารางวัลรองเท้าทองคำ สองในสาม ปีหลังสุด พร้อมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ และก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันซาดิโอมาเน่ก็คว้าแชมป์ร่วมกันกับคู่หูชาวอียิปต์ และยังได้คว้ารางวัลรองเท้าทองคำร่วมกับซาร่าเมื่อปีที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านของแอนดี้เกรย์อดีตหัวหอกของเอเวอร์ตันและตอนนี้ก็เป็นนักวิจารณ์ให้กับสกายสปอร์ตก็เชื่อว่าเวลาของแนวรุกทั้งสองคนที่แอนฟิลด์ใกล้จะจบลงแล้ว โดยเจ้าตัวได้กล่าวผ่าน บี อิน สปอร์ต ผมเคยกล่าวกับคุณไปแล้วบางครั้งผมคิดว่าเขาจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเร็วๆนี้มากกว่าและผมคิดว่ามาเน่เองก็เป็นเช่นเดียวกัน ถ้าซาร่าบอกกับลิเวอร์พูลว่าปล่อยผมไปตามทางผมจะลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมก็คิดว่าพวกเขาจะต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่แท้จริง ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะสามารถยอมปล่อยทั้งคู่ออกจากทีมได้ ผมไม่รู้ว่าสัญญาของพวกเขาทั้งคู่เป็นแบบไหนผมไม่มั่นใจว่ามันจะยาวพอหรือไม่ ผมเดาว่ามาเน่อาจจะเดินมาและบอกว่าดีถ้าเขากำลังจะย้ายผมเองก็ต้องการย้ายเหมือนกัน และมันจะเป็นงานที่ยากขึ้นสองเท่า คุณทำได้เพียงแค่คาดหวังว่าถ้าคุณเป็นลิเวอร์พูลที่ประสบความสำเร็จด้วยการมีพวกเขาการคว้าแชมป์เมื่อปีที่ผ่านมาการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ นั่นก็เพียงพอจะเก็บเขาไว้กับสโมสรได้ แต่พวกเราก็รู้ว่านักเตะต่างชาติมีมุมมองของเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาแตกต่างออกไป นักเตะต่างชาติส่วนใหญ่จะต้องการเล่นให้กับทั้งสองทีมนั้นอย่างแน่นอน แอนดี้เกรย์อดีตศูนย์หน้าของเอเวอร์ตันให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่นั้นจะยังคงอยู่กับทีมลิเวอร์พูลของเราต่อไปหรือเปล่าและถ้าหากทั้งสองคนต้องย้ายออกจากทีมของเราไปจริงๆคุณอยากจะได้นักเตะคนไหนเข้ามาแทนอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเราอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวันวันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับและฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจคุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับขอบคุณครับ